นะครับ น้องๆที่จะมาทำการเรียน งานในด้านการพัสดุนะครับ เพราะว่า ก็จะทำเป็น เค เอ็ม ไว้ให้นะครับ อันดับแรก เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องป้าย ก่อนนะครับ อันนี้คือ ป้ายเหลืองภาษาพัสดุเขาเรียกว่าป้ายเหลือง เป็นแบบทอหนึ่งสี่หนึ่งก นะครับหนึ่งสี่หนึ่งกไก่ เป็นป้ายที่ไว้สำหรับกำกับพัสดุที่ใช้งานได้หรือพัสดุดีนะครับ ส่วนป้ายที่สอง ก็คือป้ายป้ายเขียว เป็นแบบทอหนึ่งสี่หนึ่งขอไข่นะครับ ป้ายอันนี้ไว้สำหรับผูกพัสดุเมื่อมันชำรุด หรือเราส่งซ่อม โดยเราต้องแกะป้ายเหลืองนี้ออก และเขียน เขียนนะครับ เขียนหมายเลขสต็อก ชื่อ หมายเลขเครื่องนะครับ แล้วก็ลงชื่อผู้ตรวจ อันนี้เป็นป้ายเขียวนะครับสำหรับเวลาที่เราจะใช้ ส่งเครื่องไปซ่อมหรือส่งคืน นะครับ โดยข้างหลังของป้ายเขียวจะเขียนสาเหตุของการชำรุด นะครับ แต่ถ้าเกิด ไม่รู้หรือหาสาเหตุไม่ได้ ก็เขียนว่า ชำรุดใช้งานไม่ได้ หรือหมดความจำเป็นในการใช้งานนะครับ แล้วก็ผูกไปกับเครื่อง ให้มั่นคง ส่วนด้ายที่ผูก ให้ใช้ด้ายของเขานะครับ ที่เขากำหนดมา ไม่งั้นเดี๋ยวจะเลมาตรวจเขาจะ เล่นเอา มันจะเป็นด้ายในทำนองนี้นะครับ เบิกได้ที่คลังหน่วยของเรานะครับ เวลามันหมด มันจะเป็นด้ายเขาเรียกด้ายขาวแดง ผูกป้าย
ผูกป้ายไปกับพัสดุไปกับพัสดุไปผูกป้ายไปกับพัสดุส่งซ่อมใช่ไหมอ่ะ
นะครับ เป็นด้ายผูกป้าย ตัด
ผูกได้ไปกับพัสดุส่งซ่อมใช่ไหม
ตัดก่อน
ตา
ตัดแล้วไงบอกคัดคัด
เมื่อกี้พี่เล็กไม่บอกว่าผูก